ยใส่บายสี ไม่มีพระบรมฉายาลักษณ์ ติดบนยอดบายสีสักใบผมขอทำความเข้าใจนะครับ ท่านได้รับราชการไม่เคยได้เลื่อนขั้นเลื่อนเงินเดือนเจ้านายไม่รักเพราะเวลามีงานบวชนาคเขาเชิญเสริมบายสีก็ไม่เสริมการเสริมบายสีงานบวชนาคถือว่าเป็นการเสริมดวงชะตาตัวเองให้สูงส่งนับจากนี้ต่อไปจะไม่มีวันตกอับ บางท่านค้าขายไม่ค่อยได้มีกำไรมีแต่ขาดทุน เพราะเวลาเขาบวชนาคชวนเสริมดวงชะตาราศี ก็ไม่เสริมก็เลยอยากจน ขายของก็มีแต่ขาดทุน เงินทุกบาททุกสตางค์ที่ท่านเสริมบายสีนี้ ถ้าเป็นหมอขวัญคนอื่นเขาก็จะแบ่งกระนาคคนละครึ่ง แต่งานนี้ลุงกำปั่นไม่เอาแม้แต่บาทเดียว ได้หมื่นก็จะมอบให้นาคหมื่นได้แสนก็จะมอบให้นาคแสนเพราะว่าวันนี้มีการบวชสามนาค เมื่อสามนาคแล้วก็ให้ระวัง31เอาไว้
31ไม่ออกดอกออก344
เห็นปู่รณรงค์นะหัวใจเริงร่าทั้งยาเบญจานี่ก็แสนสุขใจนามสกุลของท่านว่าจันทอุทัย มาใส่ไว้บายสีของเรา เขานี่มาใส่ ไม่ให้เสื่อมเสียแต่นางวิชา เขาเสริมใส่แล้วไม่ให้เสื่อมเสียทั้งยานี่เฉลี่ยนี่อยู่ในเหล่านี่ทั้งผู้วิชา ได้ไปไม่เป็นไร ทั้งปู่นวิชานี่ก็คนนี่ชาว ให้น้องเรา ให้พี่น้องเรามีสุขเจริญพลอากาศตรีเอิงเอ๋ยวิชานได้ยินกำปนาที่สันนรเสริญนี่คุณนายสมรัก จงนี่เจริญได้มาใส่เงินนาด้วยงามงามมาเสริมบายสีนี่พอนาคนี่ให้สวยให้ท่านรวยรวยให้ท่านรำรำทั้งคุณชีวาหน้าตางดงามวันนี้มาทำได้ร่วมพิธี และอยู่ใน กันนายนี่สำรวยมีเมียสวยชื่อนางปราณี ทั้ง นายคำรณคนนี้ก็ดี เมียนี่ก็มีชื่อว่าคุณสุวิมลมาเสริมบายสีในใหญ่ชันสาให้ผมเรียกหาตั้งสี่ห้าหนจะได้สุขีมั่งมีทุกคนโปรดมารวมพล กับโสภา นายเจนจบนามาทุ่มเทใจ ว่านั่งอยู่ใน ว่านางโสภาตลอดนางอ้อยคุณหลานนี่คุณอา โปรดจงมาเสริมบารมีคนอื่นมาหมดคุณวิโรธอยู่ไหน อยากเห็นคุณวิโรธโปรดจงมาเร็วรีคุณวิโรธสามีคุณวจี ได้ฟังเสียงนี้อย่ามัวช้านานคุณวิโรธนั่งอยู่ที่ไหน เอามาไวไว อย่าได้ไว้วันมาเสริมบายสีคนละ4-5 พัน สงสารนาคณะว่าคอยว่าทีทนายสากล ก็ดีเท เรียกหาแก่ให้มาเร็วรีนายสากลเขาว่าเมียไอ้ไม่มีมาเสริมบายสีสักจะได้มีเมียทนายสากล ก็รู้บุพกิจในอัตนิทสิทธิ์นะไม่มี